สวัสดีครับพบผมตั้มจากช่อง 3 นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวกับกองทุนรวมของจีนนะครับ ซึ่งผมจะคัดกองทุนที่เป็นกองทุนหุ้น ว่าในรอบ 1 ปีนี้ กองทุนไหนมั่งที่ ผลงานดี 3 อันดับ แล้วก็จะไล่ไปดูว่าในกองทุนเนี้ย เขาไปลงทุนต่อในบริษัทไหนที่พอที่เราคุ้นหูไหมคุ้นตาไหม แล้วก็พาไปดูว่าถ้าเราจะลงทุนเนี่ยเราต้องใช้เงินกี่บาท แล้วก็ มีค่าธรรมเนียมกี่บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลงทุนไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ผมก็จะ คัดมาก็คือคัดมาจากตัวของ เว็บนี้นะครับ Morningstar ผมมองว่าเว็บไซต์เนี้ย มันโอเคนะสำหรับผมนะ ข้อมูลเยอะข้อมูลอะไรต่างๆ เยอะดี แล้วก็ ข้อมูลเป็นธรรม โอเค เงื่อนไขที่ผมจะหาก็คือว่าเป็นกองทุนจีน Equity นะครับ แล้วก็ไม่จ่ายปันผล เพราะผมมองว่าการที่ไม่จ่ายปันผลเนี่ยทำให้กองทุนน่ะมี performance หรือว่า ผลงานดีนะครับ โอเค ในรอบ 1 ปีเนี่ยมีกองทุนไหนมั่ง ผมเอามา 3 ตัวนะ ตัวแรกนะครับ จะเป็นตัวของกองทุนเปิดนะครับ Asia Plus Innovation China Infinity นะครับ ผล ดำเนินการในรอบปีเนี่ยอยู่ที่ 57% นะครับ กองทุนที่ 2 นะครับ กองทุน K10 China Infinity Fund ชนิดสะสมทรัพย์นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณอยู่ที่ 36% นะครับ กองทุนที่ 3 ก็คือกองทุนเปิด UOB Smart Growth China นะครับ อยู่ที่ 35% นะครับ อ่ะ เรามาดูตัวกองทุนตัวแรกกันดีกว่านะครับ ปั๊บ ผมขอเปิดตัวนี้ก่อนนะ ตัวกองทุนเปิด Asian Plus China นะครับ ผมก็ตามไปดูต่อนะ ที่เอาข้อมูลจาก World Magic นะ ว่าเขาลงทุนต่อในกองทุนไหนนะครับ ซึ่งผมก็ตามไปก็รู้สึกว่าเขาจะลงทุนในตัวกองทุน Marine Access China Growth Infinity Fund นะครับ ซึ่ง กองทุนนี้ มีความพิเศษก็คือกองทุนนี้ เป็นบริหารแบบ Active นะครับ Active กับ Passive ก็คือพยายามกองทุนนี้ จะพยายามชนะตลาด แต่พยายามชนะตลาดก็ถือว่าพยายามทำผลมาให้ตัวเองอะชนะตลาดนะครับ แล้วผมก็ตามไปต่อว่าไอ้ตัวมารีนเนี่ยตัวเนี้ย เขาลงทุนในบริษัทจีนบริษัทไหนบ้างนะครับ เอามาจากเว็บไซต์เขานะ ตัว 10 อันดับ holding ที่เขาเข้าไปถือ หุ้นนะครับ ก็มีตัวของ Tencent ที่ทำเกมนะครับ อย่าง ROV ก็ของ Tencent นะ Alibaba Group ก็รู้อยู่แล้ว Alibaba คือใครนะครับ เจ้าของรู้สึกจะ Lazada นะ JD ก็คือ JD Central ที่เข้ามาขายเว็บไซต์นะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าจะมีเซี่ยงไฮ้ International Group Holding ด้วยนะ ตัวนี้ ตัวนี้นะผมก็รู้จักชื่อ 2-3 ตัวนะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันว่ามันเป็นยังไง ตัวที่ 2 นะครับ ก็คือกองทุนเปิด KTEM China Infinity Fund ที่สะสมทรัพย์นะครับ ขออภัยครับ ตามไปดูในตัวของ เว็บมิสิกนะ ก็รู้สึกว่าเขาจะไปลงทุนต่อในตัวของ ไหนเนี่ย ลงทุนต่อในตัวนี้ครับ BGF China Fund ผมก็ตามไปดูต่อว่าไอ้กองทุนเนี้ย เขาลงทุนในตัว holding ตัวไหนมั่งนะครับ ในตัวหุ้นตัวไหนมั่งนะครับ 10 อันดับนะ อันดับแรกคือตัวผิงอัน ผิงอันนี้เป็นบริษัทประกันภัยรู้สึกจะเป็นอันดับ 3 ของจีนนะ แล้วที่สำคัญก็คือ เจ้าสัว CP เป็นเจ้าของด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นตัวของ Tencent ที่เรารู้อยู่แล้วเขาทำเกมนะครับ จะมีตัวของแบงค์ China ด้วยนะ แบงค์ของจีนด้วยนะ แล้วก็อาลีบาบา มี JD Central JD ตัวนี้จะดีเป็นบริษัทแม่ของ JD Central นะ มีหลายตัวที่ผมรู้จักนะ โอเคเลย โอเคเลย โอเค เดี๋ยวค่อยมา คุยกันว่าไอตัวไหนดีนะครับ ต่อมาตัวที่ 3 นะ ตัวนี้จะเป็นตัวของ กองทุนเปิด UOB Smart Growth China นะครับ ตามไปต่อที่ตัวของเว็บมิจิกนะ เขาไปลงทุนต่อที่ไหน ลงทุนต่อในกองทุน United Gasted China นะครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ผมก็ไล่ไปดูนะว่า ไอตัวนี้มันเป็นลงทุนต่อที่ไหน ผมดาวน์โหลดเอกสารมานะครับ ก็ ตัวนี้นะ ลงทุนในไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ ตัวนี้นะครับเป็นบริษัทที่ทำชิป ทำชิปเป็นโรงงานทำชิปอันดับ 1 ของโลกนะ มีเทคโนโลยีที่ทำชิปที่เรียกว่าทันสมัยที่สุดในโลก ไม่ว่าจะเป็นชิป Intel AMD หรือว่าชิปของ Apple ที่ออกมาใหม่อย่างตัว A1 M1 เนี่ย ก็ผลิตจากโรงงานนี้นะครับ ซึ่งผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ เพราะผมมองว่าเขามีโน้ตฮาวที่ทันสมัย แล้วก็ ตัวต่อมาก็เป็นตัว Alibaba Tencent AIA นะครับ ประกันชีวิต แล้วก็มีผิงอันด้วย แล้วก็มี China นะครับ ตรงนี้ด้วย China ธนาคารนะครับ ก็รู้สึกว่า ตัวนี้จะเน้นในด้านของบริษัทที่ดูแบบ เป็นสากลนะ รู้สึก China Life Insurance ก็มีบริษัทประกันภัยด้วยนะ ตัวนี้ด้วยนะ อันนี้รู้สึกจะเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ลงทุนด้านการศึกษานะ เหมือนการเรียนทางไกลอะเรียนออนไลน์ พูดผิดเรียนออนไลน์นะครับ แล้วทีนี้ถ้า เรามารวมๆกันนะครับ ว่า ทั้ง 3 ตัวเนี้ย ทั้ง 3 ตัวเนี้ย ตัวไหนที่มัน เข้าตาหรือยังไง ก่อนที่ไปดูเราดูกันดีกว่าว่า แต่ละตัวนี่ใช้เงินลงทุนเท่าไหร่กันนะครับ ตัวแรกนะ ตัวของ Asian Plus เนี่ยใช้เงินลงทุนเท่าไหร่ ลงทุนอยู่ที่ 5,000 นะครับ ครั้งแรก 5,000 ครั้งต่อไปก็ 5,000 นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ที่ 3.86% ถือว่าสูงนะ ถือว่าสูงนะ ถือว่าสูง อ่ะ ตัวต่อไป ปั๊บ ตัวของตัว K10 นะครับ ตัวนี้ใช้เงินเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะไม่เกินพันนะ จริงด้วย เพราะว่าของกรุงไทยก็ประมาณนี้ เริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะครับ ครั้งต่อไปก็ 1,000 บาท ค่าใช้จ่ายไม่แพงนะ 1% ค่าใช้จ่ายรวม 1% ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 3% ก็น่าจะ ไม่แพงนะ ไม่แพง ไม่แพง ผมว่าไม่แพง ตัวต่อมาปุ๊บ เป็นตัวของ UOB นะ UOB จำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ 1,000 บาทนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนี้ เริ่มลงทุนเท่าไหร่ก็ได้นะครับ 0 บาทเลย 10 บาทก็ลงทุนได้ แต่คงไม่มีใครซื้อขนาดนั้นนะ ผมว่า ก็แนะนำให้เริ่มต้นที่ 1,000 บาทนะ แล้วค่อยเก็บไป ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ 1% ตัวนี้ก็ไม่เกิน 3% อันนี้ถือว่าถูก ผมมองว่าถูก อ่ะ ทีนี้ก็มีคำถามว่า ส่วนตัวผมชอบตัวไหนนะครับ ส่วนตัวผมชอบตัวกองทุนของ UOB นะ UOB ตัวนี้ ไม่รู้จะติ๊กไปทำไม ขออภัยด้วย เดี๋ยวนะ UOB ตัวนี้ เพราะว่า ผมเห็นรายชื่อของเขาที่เขาไปลงทุนน่ะ มันเป็นรายชื่อที่ผมรู้จัก แล้วก็เป็นบริษัทกึ่งสากลพอสมควร ซึ่งสถานะบริษัทพวกนี้ มัน โอเคผลงานดีแล้วถ้าไปดูในตัวของ ผลงานตัวนี้นะครับ อันดับ 2 อันดับ 3 นี่ห่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ เปอร์เซ็นต์เดียวเองนะ 36 กับ 34 เนี่ย ส่วนตัวนี้ก็คือ 58 ไปไกลแล้ว ก็ให้ ถือว่าเป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะ ข้อมูลในการตัดสินใจว่า จะลงทุนในตัวไหน เพราะว่าผมมองว่าถ้ากองทุนไหนที่ผมรู้จักแล้วเข้าไป รู้จักบริษัทนี้ว่ามันทำธุรกิจเกี่ยวอะไร แล้วก็ดูพฤติกรรมเขาน่าลงทุนอะไรเนี่ย ผมก็จะเลือกตรงนั้น ส่วนผลดำเนินการตัวเนี้ย มันก็เป็นแค่ในตัววัดของรายปีนะครับ ปีหน้าจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะครับ โควิดจะมายังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ ฝากไว้แล้วกันครับ ฝากไว้แล้วกัน ก็เอาเป็นข้อมูลนะครับว่าตัวไหนน่าลงทุนหรือเปล่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยากให้คุยเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเรื่องไหนนะครับ ช่วงนี้ Bitcoin ก็ขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ลงมาเยอะด้วย ถ้าจะลงทุนก็ เพลาๆหน่อย จับจังหวะหน่อยแล้วกันนะครับผม ก็วันนี้ก็พูดยาวแล้วสำหรับวันนี้ผมก็ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ